สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะ เอ่อ ตอนแรกเว้ย เฮียจะ <laughs> เล่าอะไรให้ฟัง คือตอนแรกอ่ะ เฮียจะไปที่เมกะบางนานะ คือเมกะบางนา มันมีงานดีมทอยเขาจัดนะ ลดราคาอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย จัดมาอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์นะ แต่เฮียไม่มีเวลาได้ไป แล้วนึกว่างานมันยังมีอยู่ เฮียนั่งแท็กซี่ไปแล้วนะเว้ย ไปแบบสักประมาณแบบสักพักหนึ่งเลย คือแบบเกือบจะขึ้นทางด่วนละ ออกมอเตอร์เวย์ เลยเข้าไปดู เฮ้า มันเลิกแล้วนี่หว่า งานมันจบแล้ว ปรากฏว่ารีบกลับมา กลับมาก็ปรากฏว่าเออเฮียก็มีภารกิจที่จะต้องฉีดยานะ ฉีดวัคซีนเข็มสองนะ แอสตราเซเนกา แต่ปรากฏว่ามันนัดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่ก่อนแล้วล่ะ นะฮะ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ไปฉีดเลยแล้วกัน มันมีช่วงระยะเวลาอยู่ วันนี้ก็เลยฉีดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนนะ ไปดูว่าเฮียจะแพ้ไหม จะเป็นอะไรไหม เอ้ย จะไม่มีทำกันพา เอาเป็นว่าโอเค เดี๋ยวไปฉีดยาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ไป
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
อันนี้เป็นโครงการสร้างสรรค์สังคมค่ะ เส้นละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เอาเอาห้าเอาห้าเซนเรียบร้อย ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะ ก็รู้สึกนิดหน่อยนิดหน่อยนะทำบุญโดยการทำบุญนะ แล้วเขาก็ให้ wristband อันละร้อยบาท ก็แปลว่า ฉีดแล้วโชว์ ฉีดแล้วแชร์นะ ก็คือว่าใครฉีดแล้วก็ครบโดสครบ ก็จะได้ คือไม่ได้ คือต้องทำบุญ คือทำบุญน่ะนะ แล้วเขาก็ให้มาเฮียก็ทำบุญไปก็คือว่าเงินที่ได้เอาไปช่วยผู้ผู้ติดเชื้อโควิดอีกทีหนึ่งเน่เป็นไง ดูเหมือนไอ้นี่ฮะ ก็ซื้อมาแจกทีมงานนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็มีหลายกฎอ๋อแบบนี้แบบนี้ ไม่เคยใส่เลย wristband อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จะทำ wristband GUNPLA ดีกว่ามั้งนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปดีกว่า ไม่รู้ว่าจะป่วยเปล่า เข็มสองของเฮีย ไป บ๊ายบาย
A few moments later.
โอ้ย กลับมาแล้วครับผม วันนี้ รู้สึกว่านั่งทำงาน ดึกเลยนะฮะ วันนี้จะตีสามแล้วนะฮะ แต่คือว่าเฮียนี่ยังปวดแขนนะ ฉีดวัคซีนเข็มสองมา แล้วก็ เอ่อ เอฟเฟกต์ปวดหัวนะฮะ เดี๋ยวจะขออนุญาตพักผ่อนและไม่ไหวนะฮะ แต่คือช่วงนี้ทำคลิปหนักเลยทุกวัน แล้วก็ อี พี สอง ของ เอ่อ ร้านโมจีนเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอาจจะลงก่อนคลิปนี้ก็ได้ หรือจะลงหลังคลิปนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มีคลิป ที่ให้ลงเยอะแยะเลย เฮียอยากจะทำให้ทุกคนได้ดูทุกวันกันไปเลยนะฮะ แล้วก็มีกันดั้ม ออกมาอีกพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้กลับมาก็มารื้อของ เอ่อ เอามารีวิวเพิ่มเติมเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ก็อยากจะทำคลิปที่มันหลากหลาย ไม่ เอ่อ ไม่อยากให้ทุกคนเบื่อนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยดูคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม ทุกคนนะครับผมนะฮะ แล้วก็วันนี้ฝนตกหนักเลยที่แถวเฮียน้ำท่วมนะฮะ โอ้โหบอกได้เลยว่าท่วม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 ไม่ก็ไม่ถึงเยอะหรอก แต่คือว่าแบบมันก็จริงๆแล้วตกแค่นี้มันไม่น่าจะท่วม เอาเป็นว่า คืนนี้พักผ่อนนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม มีทั้งมีของมาส่งทั้งมีกันดั้มออกใหม่เลย ก็พยายามที่จะวางแผนในการทำคลิปนะฮะ แต่ก็ หนักเอาเรื่องเลยทั้งงานเฮียแล้วก็งาน เอ่อ กันดั้ม GUNPLA ทำช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยดูคอย support ก็อย่างเหมือน ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณดูก็เหมือนกันสนับสนุนแล้วนะครับผมไปแล้วจ้ะ ไม่มี <laughs> ไม่มีแรงแล้ว โอเค ไปนอนก่อนครับ พรุ่งนี้เจอกัน
Tomorrow.
อยู่ดีๆก็เดินไปซื้อเลโก้นี่นะครับ สองร้อยสิบห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะ ซึ่งจริงๆแล้วเฮียอยากจะ คือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างเว้ยทุกคน <laughs> มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่อยากจะทำอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเฮียอยากจะเป็น reference มาดูอะไรนิดๆหน่อยๆว้ายน่ารักเหลือเกินนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ นี่ นะเฮียอยากจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะอุ้ยดู เออน่ารักน่ารักน่ารัก อยากจะดูอะไรเฉยๆก็เลยเออลองไปซื้อเลโก้ดี นะฮะแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรอ่ะ วันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรเฮียจะมาอันนี้ นี้ มาโชว์ให้ดูวันก่อนที่โชว์ไปกล่องหนึ่งก็คือว่า ประกาศหาไอตัวไฮนูได้ไปแล้วกล่องหนึ่งส่งไปแล้วนะครับผมนี่มาอีกกล่องหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบเลยแล้วก็ที่เฮียลงประกาศไปนะทั้งหมดได้มาห้านะครับผมนะลงประกาศไปได้มาห้ากล่องปะโท สุดยอดไปเลยนะฮะ นี่มาดูสภาพกันดีกว่านะฮะอันนี้มาจากไหนวะ อันนี้ราคาเฮียได้มาราคาเจ็ดร้อยบาท นะครับผม นะฮะ นี่ ได้มาในราคาเจ็ดร้อยบาท นะฮะ นี่ นี่ นี่ครบครบ ครบครบ นี่นี่ยังไม่ได้ประกอบเลยนะ นี่ฟันแนลนี่ไอ้นี่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย นะฮะแล้วก็นี่มาขาวๆแบบนี้เลยนะฮะ ครบครบเจ็ดร้อยโอ้โหโคตรถูกเลยมึงเอ้ย นะฮะเอาจะไปใส่ตัวเรซินนะฮะเนี่ย ที่มันหายไปอ่ะเนี่ยราคาเจ็ดร้อยที่มันหายไปคือเขา เอ่อไอตัวปิดเขาแต่เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะฮะแต่จริงๆสุดท้ายเอาไปใช้กับเรซินเขาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับผมได้มาหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งกำลังส่งมายังไม่ได้ประกอบเหมือนกันอย่างนี้แต่อันเนี้ยอันนี้ได้มาเจ็ดร้อยอันนี้ได้มา สองพัน ประมาณนี้พันเก้าอีกกล่องหนึ่งอ๋อแล้วมีอีกกล่องหนึ่งเป็นพันแปดสามกล่องเลยสองพัน พันเก้า พันแปดนะยังไม่ได้แกะนะ ย้ำนะครับผมเฮีย ไม่ได้แบ่งนะครับไม่ต้องมาขอแบ่งเฮียนะครับผมเพราะว่า อยากได้ก็ไปประกาศหากันเอาเองนะครับผมอันนี้คือเขารู้ว่าเฮียอยากได้เขาก็เลยมาแบ่งกันแล้วเดี๋ยวเฮียมีแบ่งให้กับพี่อีกท่านหนึ่งไปนะฮะอันนี้ เออ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ประกอบแล้วอันนี้ได้มาราคาพันเก้านะครับผม นะฮะ แอบแพงหน่อยนะ ไม่มีอะไรมาเลยนะครับผม ดูดีกว่า แต่อันนี้ติดดีคงดีคอทำอะไรมาหล่อๆแล้วนะฮะ โอ้โหลอกดีจัง เดี๋ยวนะอันนี้ของใครอ๋อ อ๋ออันนี้เจ็ดร้อยอันนี้ได้มาราคาเนี่ยครบๆเนี่ยอันนี้พันเก้าโทษทีอันนี้เจ็ดร้อยนะครับผมตัวหุ่นนะฮะ มันจะลอกๆอย่างเงี้ยแหละ นะฮะถือลอกๆเงี้ยถือว่าของแท้ นี่ นี่ แบบนี้ นะฮะกระโปรงหลุด แบบนี้แต่ไม่เป็นไรครบ นะฮะแล้วก็มี ไอตัว เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายมาใส่ถุงซิปดีกว่านะฮะอันนี้เจ็ดร้อยเนี่ยเจ็ดร้อยนะฮะ หัวอยู่นี่มั้ง น่าจะใช่เนี่ยเจ็ดร้อย อันนี้ พันเก้าพันแปดสองพันอะไรประมาณนี้แหละ นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ครบครบทุกอย่างนะราคาก็แอบสูงนิดหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ หนึ่งสองสาม นะแล้วก็ส่งน้องฝนไปแล้ว <laughs> ได้มาโอ้ทั้งหมดห้าตัวอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาแยกก่อนดีกว่าค่อยมาว่ากันเดี๋ยวหาหัวตัวนี้นะฮะนั่นแหละครับ จะทำเรซินทันทีประกาศหาแบบนี้ก็ใช้ได้มาทีมาเต็มมาเยอะเลยนะฮะอ่ะ ไป ไม่มีอะไรดีกว่า ค่อยว่ากันเดี๋ยวขอแยกอุปกรณ์ก่อนนะโอเคบ๊ายบายเจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ